สำนักพระราชวังเปิดให้คณะบุคคลและประชาชน ลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ เนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ด้านทิศตะวันตก ตรงข้ามพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทมีบุคคลสำคัญนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมลงนามถวายพระพร อาทิ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี และพันเอกหญิงท่านผู้หญิงจิตรวดีจุลานนท์คู่สมรส และคณะองคมนตรีพร้อมคู่สมรส พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรองศาสตราจารย์นราพรจันทร์โอชา พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีและคณะคู่สมรสคณะรัฐมนตรี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภา คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน กรรมการการเลือกตั้ง และราชสกุลต่างๆ ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังได้มีคณะผู้บังคับบัญชาชั้นสูงของกองทัพ นำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมลงนามถวายพระพร อาทิ พลเอกวรเกียรติรัตนานนท์ ปลัดกระทรวงกลาโหม พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัย ผู้บัญชาการทหารเรือ พลอากาศเอกนภาเดชทูปะเตมี ผู้บัญชาการทหารอากาศ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพลอากาศเอกสุทธิพันธ์ต่ายทอง รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด นอกจากนี้ยังมีข้าราชการจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งหน่วยงานความมั่นคง อาทิ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน กรมสรรพาวุธทหารบก ตลอดจนหน่วยงานข้าราชการพลเรือน เช่น สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ แก่ผู้ที่มาลงนามถวายพระพรเนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเป็นสมุดปกหนังสีเหลือง อันเป็นสีวันพระบรมราชสมภพ มีตราพระปรมาภิไธยวปร ระบุข้อความ ปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ ทั้งนี้สำนักพระราชวังได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด